ไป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 ลูกพี่แกว่า ลูกพี่แกลงมาจากนู่นดิ นี่แกตะลุดลงมาพุ่น ว่าเฮ้ยแกเรายืนอยู่มุมพุ่นพอรถตะลุดลงมาแล้ว แกไม่ได้เดินนะแกตะลุดมา สวัสดีแล้วก็ทักทายไปถึงชาวเพจ เป็นชาวเพจ พี่น้องชาว YouTube ช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้องนะ อยู่กับคุณปูเลยคุณปูก็จะดึงรถลงไปอีกมั้ง แม่นบ่ ความลึกพอยังลูกพี่ เข้าลึกพอไปนี่ มันจะลงอีกวะนี่ ไม่รู้ ลงขึ้นลงมา
ลงยากอยู่นี่เด้
มาดินดากไปใส่เด้
หกล้อ
หกล้อแล่นอยู่ติ ไปไปไปมาถึง ไปหน่อยลูกพี่ ถอยถอย <laughs> ไม่ได้ยิน เออ เอ้ยพอพอพอ ฮะ ที่วัดบ่ เดี๋ยวเขาเทให้มันหอดเสาก่อน เขาหอดเสาไป พี่บ่ปลาขึ้นมาตายตัวง่ายด้วยหั่น นั่นดิปลาคอตัวง่ายหนึ่ง เอาไปทางนี้ เอาแข็งไว้กันเดี๋ยว เดี๋ยวเวียงมาทางนี้ถือคนข้อขาดได้เลยลูกพี่ หัวหลุดได้เลยเวียงมาทางนี้
เห็นน้องบ่ล่ะ
บ่เห็นอยู่บ่ ไปนอนเกียกยังมาแต่เช้าเลย นะ โชเฟอร์ไปนอนเกียกยังมาแต่เช้าเลยซั่นดอก ก็ห่างคนเนาะ เพราะว่าดันนาดินลงไปให้เขาแน่แล้วว่า บอกพยากัดมาด้วยสันดอก
แล้วแต่
แต่ผู้ดันนี่นะ
เนี่ยเดี๋ยวก็หลายแน่มันอยากเขาได้
มันเขาฮอดไปฮอดมองเท่บ่ คือบ่ฮอดถอยบ่ฮอดเด้
หมายถึงว่ามันสูงนะถ้าเดี๋ยวเรียกกัน
อืม
มันก็ได้
บ่ได้ดอก
ไปแล้ว ก็ว่านั่น
อันได้ตั้งแต่ที่แรกคุณ
เขาก็ได้มันถึงน้ำเนาะ
เอ้ย อืม
ใช้เกี่ยว
บ่รถคันผู้รถไถแล้วเก่งรถไถเก่งเขาได้อยู่
ไอ้ตัวมันติดไว้ว่าไม่หนัก ไม่หนัก คือเขาเรียกเกี่ยวหาย
รถหกล้อจักคัน
ฮะ
รถหกล้อจักคัน สองคันรถไถ
อันนี้ใช่ไหม มันไปเที่ยว
เดี๋ยวเขาก็มาคันเดียวเจ้ โรงงานแปลงน้ำกันเจ้ เอาเคยแล้วเขาไปอัน นาวัดคันว่างหัน
เพราะว่าตัวแค่นั้น
คือก็เที่ยวเรียกเขาบ่รู้จักคนเท่บ่
โทรหากับว่า
เอาไปแลนแวกหันได้แล้วว่างหัน แลนแวกของงานแปลงได้ว่างถอกมาก
โอ้ยเขานั่นแปลกับตัว ขานั่นเอง
เอาไปลงใช้งานเที่ยว
ว่าเรื่องหัวหน้า แล้วก็บ้านนั่งตั้งแต่สามเกี่ยว
แล้วมันรถบรรลุศิลามันวะ
นะ
รถบรรลุศิลามันวะ รถหกล้อ
แม่น อยากอันเงียบเงียบเงียบอยู่ ก็เลยบ่สวนไปเลย อันนั้นดำไงแต่เดี๋ยวว่าเห็นดิน
36ดำมันใหญ่แต่มันสูงเลย
แต่ว่าดินมันเขาหนากันนะเพราะว่า
ดินนี่นักกว่านี่ดินนี่บ่นักปานใดนี่
ไปกับว่า
ไปพอละมั้งลูกพี่ยังไม่พอเลย ไปไป เออ อ้วนไหม เออ รถตุยๆจะแรงไหม อะไรลูกพี่ เออ โอ้ควันเนี่ยคือผดคือเพียโพดใช่ปะ ใจสิขาดเตะ <laughs> ใจสิขาดพ้นพิษใจสิขาด ไป เดี๋ยวลูกพี่จะกินข้าวหรืออะไรโอ้ คอยเสียจะขึ้นตีงักงักกันวะ
เมื่อวานคนมาฟังมันอยู่ที่ เป็นหนัง
คือลงมา ฮะ
วาง แก
เสียดัง
ขาดอากาศมันว่า โอ้เร็วโหด ดินมันหลุดออกใจ เอารถมัน เอารถ
เสียดังมันก่อน
ฮะ
เสียดังมัน
รถปั๊ม
มันเร็วโพดเตะ
เร็วดินมันหลุดออกใจพวก
ฮะ
ดินมันหลุดออกจากหูใดมันเลยเร็วหมด
<laughs>
เกียร์เทอร์โบมันหัวมันดูดอากาศว่าเต็มเลย
เออ
ที่ว่าควน อันก็ได้ต้องซื้อมาเขาเปลี่ยนไหม
คือลงมา
ฮะ
คือลงมา
แล้วก็
คือว่าอยู่ที่มันเก้าพ้น
ฮะ
คือลงมา
เอาเดี๋ยวตรวจบรรยากาศ เอาเอียงไปมันย้อนดาบได้
บ่ได้คือเก่าล่ะคันข่อยก็บ่ฮอดน่ะ
องศามันบวมอยู่แล้วมันส่งน้ำเพราะไม่ได้ดันฟังในน้ำอยู่ มาเป็นผู้ยุติธรรมกัน
เดี๋ยวให้ลูกพี่แกขันน็อตยังบุหรี่ยังบุหรุดแล้วว่ะ มันเร็วเกินลูกพี่ว่ะเร็วเกินกินน้ำมันดิลูกพี่ เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวลูกพี่แกทำอะไร ดับเครื่องก่อนลูกพี่ดับเครื่องก่อน ดับบ่คือบ่ดับ บ่ดับเครื่องเตะ
ฮะ
บ่ดับเครื่องวะ
พอเลย
เขาว่ากันลูกพี่เราเฮ็ดหยัง ลูกพี่เราสิจูนปั๊มเองเตะ ลูกพี่เราสิจูนปั๊มไปลงไปเบิ่งข้างล่างเฮา ตอนนี้เขายังครึ่ง เฮ้ย ตั้งตรงใดนั่นไม่เห็นเลย เอารถแฟนไปกัน ล็อกละเตียน ฮะ
ฮะ
ล็อกละเตียน พ่อละเตียน โอ้ อยากเห็นแต่ไม่เห็นเลยนะไม่เห็นนั่นดอก พี่ว่ามันเร็วพดแล้วว่ามันเร็วแล้วเครื่องมันห้อนเลยพี่ ที่ขาดไปว่าทอยเสียมนี่ว่า เห็นแต่มือ ตัวไว โอเค
มาไปบอกเขาไป
เรื่องเสีย
สอบแล้วมันมีตังค์เอาไปให้ทีมงานสอบแล้ว
เออจะเรียกจะใส่ไหม
เอาละจี
บอกแล้วใส่ หลัง ใส่ไปที่ร้านก่อนกว่า
ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น โอ้ ตรวจเลยลูกพี่ โอ้ โอ้เบาๆได้มันสิเถื่อคอย มาหลักไทยคลิปพอได้คน คนเบาๆได้ลูกพี่นะ แกแต่งยังไม่เสร็จเลย โอ้แกยังก็ไปใส่มาใส่ อยู่ เดี๋ยวสิกูจะไปว่าลูกพี่ เบาหน่อย เบาแน่พี่เบาแน่ เสียงยังแบบบึ้มบั้มบึ้มบั้มอยู่ ไปพอแล้ว พอไป แถม ดินที่สวย สวดตัวพี่น้องสวดตัวเลย พอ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  พอลูกพี่พ่อ เอาพี่พอ เอาพี่พอ ลองดูความแรงสิ ลองดูความแรงมันแรงไหม มาซั่นดอก ยังเฮ็ดยางไปอีก เจอดิน เจอดินบ่แข็งแต่ว่าเปลืองฟันเลยเนาะ มันจะกิน มันจะกัดแข้ว ปู่จะลงไปสิ ไปพาเขาลงไปสิ พาเขาลงไปแล้วเขากลัว พาเขาลงไปแล้วเขากลัว ลักถ่ายก็ได้หุ่น ผู้หนึ่งมาลักถ่ายก็ได้หุ่น ผู้ลักถ่ายก็มี เวลาตรงนี้มันหลวม หลวมแฮงเลย ได้ลูกพี่แกสิย่างไปอีก ได้อยู่ เอาไว้หั่นละ ได้อยู่ เอาไว้หั่นละ พอไว้อยู่ ไปไหน ไปลูกพี่ ห้อย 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 เอา ลูกพี่จะปั่นแล้วแกจะไปไหน เอา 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 เอาไปเอา เอาไปเอา เอา ปั่นทางนี้ทีนี้ พี่ พอแล้ว พอแล้ว โอ้ จอด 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 แต่งทางก่อนนะ หน้าเจอกันใหม่นะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ ขอแค่คลิปนี้ก่อน หวาดเสียวซะเหลือเกิน คลิปนี้สวัสดีครับ